โอ้ยยา ต้องดูนี่
รู้ไหมทำไมมันทำแสงสีสีสีแดงเพื่ออะไร
แก้ตาแดง
แก้แก้แฟด จริงพอแฟดแล้วมันจะไม่ปวดตาดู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 
เหรอ
มองแสงสีแดงไว้ เอ้ยเหี้ย
ขาเท่ากัน
โอ้โหแม่งจับได้เท่อะ เมนู ไม่จะไปดูภาพ มึงก็น่าใส่หมวกไว้เลย มึงก็น่าใส่หมวกไว้นะ อย่างที่ ไม่หลับตาเลย
เฮีย
ดูได้เดินปากกัน
หืม บินบินบิน <laughs> แม่งทะลุร้อยล้านจอเลย
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ต้องเสีย รู้ไหมทำไมมันเกิดอย่างนั้น
ทำไมอ่ะ
ถามนายรู้ไหมเราไม่รู้
<laughs>
เอ้ยเนี่ยดูไม่จบเจอนี้ปาร์ตี้บูตอนนี้
บินมีอะไรจะพูดกับพี่เจมส์ไหม
ไหนอ่ะเอ้ยพูดทำไมอ่ะ
พูดอะไรกับพี่เจมส์หน่อยเฮ้ย แกน่ะยังเด็กอยู่
อย่าไปให้แกดูแล้วกัน
<laughs> ดูแกได้ดูแน่นอน
บอกว่าอย่าไปให้ดู
เราลงทุกคลิปเราอัดทุกการกระทำทุกความเคลื่อนไหว
แกทำรายการเลย
ของแก๊งเรา
อืม โค้งเหรอสัตว์ดูภาพโคก
นี่คือหมา
ถึงเศร้าเลย
นี่คือโทรศัพท์มือถือของผมครับ โนเกีย เอ็กซ์ สอง ครับ โนเกีย เก้าลาว เอาเวนเซเว่นโฟร์เชี่ยใครโทรมาวะ เอาเวนเซเว่นโฟร์ครับ ผมใช้เมนูภาษาอังกฤษครับ
เพื่อ
ความอินเตอร์ฮะ หนึ่ง เจอแล้ว
อะไร
นี่ ดู ผมใช้รูปตัวเองขึ้นเป็นภาพหน้าจอ
รูปสมัยไหน
เขาเขาคือ
นะนี่มันสัมผัสได้ดีกว่าหน้าจอนี้นะ
Sinister Gate ฮะ
อืม
บ้าอืมมือกดอยู่ <laughs> ดู
โอเคเวลา
อุตส่าห์เชื่อ เฮ้ย ดู ดูเราดิ เดี๋ยวดิ เราน่ากลัวจัง
นั่งทำตาเยิ้มนะนั่งทำตาเยิ้ม
<laughs> แต่เยอะจะกินเค้ก
มันผสมพริกคือลาวไม่ใช่เหรอ
อร่อย
หาทำไมเนี่ยหยุดได้แล้ว
พอละ